เปิดคลิปมากลิ่นกระเทียมหอมๆก็ลอยมาเลย ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนู ข้าวไก่กระเทียมไข่ดาวราดพริกน้ำปลากันค่ะ ไก่เนื้อนุ่มๆผัดกับกระเทียมหอมๆ กินกับไข่ดาวเยิ้มๆราดพริกน้ำปลาลงไป บอกเลยว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่โคตรจะอร่อย แถมประหยัดมากกำเงินไปตลาด 50 บาทก็มีทอน อย่ารอช้ามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาหั่นวัตถุดิบเตรียมเอาไว้ก่อนนะคะ เจใช้เป็นสันในไก่นำมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ สันในไก่เป็นส่วนที่ติดกับอกไก่ทำให้มีไขมันต่ำ ซึ่งเหมาะมากกับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ เพราะกินแล้วไม่อ้วนด้วยนะ จากนั้นก็มาโขลกกระเทียมเตรียมเอาไว้ใส่พริกไทยดำและกระเทียมลงไป โขลกรวมกันในครก ตำรวมกันให้พอหยาบ กระเทียมไทยจะมีกลิ่นหอมรสเผ็ดพอดีค่ะ เหมาะกับเอาไปทำเมนูผัดหรือทอดกระเทียมสุดๆ โขลกเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทอดไข่ดาวให้ได้ไข่แดงเยิ้มๆและขอบกรอบๆกันค่ะ เทน้ำมันลงไป รอจนน้ำมันร้อนแล้วให้ใส่ไข่ขาวลงไปทอดก่อนนะคะ เมื่อขอบไข่ขาวเริ่มกรอบแล้วก็วางไข่แดงลงไปตรงกลางไข่ขาว ตักน้ำมันราดให้พอสุกเล็กน้อย เท่านี้ก็ได้ไข่ขาวที่มีไข่แดงคู่เยิ้มๆขอบกรอบๆแล้วค่ะ ทำง่ายมาก เตรียมทุกอย่างครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดไก่กระเทียมกันเลย ตั้งกระทะไฟอ่อน เทน้ำมันลงไปเล็กน้อย นำกระเทียมพริกไทยที่เตรียมไว้ลงไปผัดในกระทะได้เลยค่ะ ผัดจนสุกและส่งกลิ่นหอม เมื่อได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ที่เตรียมไว้ลงไปผัดรวมกันในกระทะ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่ว จากนั้นก็ปรุงรสเพิ่มด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ กลิ่นหอมๆของกระเทียมพริกไทยนี่กำลังดีเลยค่ะ ชวนน้ำลายไหลมาก เมนูแบบนี้ก็ต้องมีพริกน้ำปลาหอมๆไว้ราดคู่กินเพิ่มความอร่อย พริกน้ำปลาสูตรเด็ดของเจ๊ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยน้ำปลาหอมๆ บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมจีนซอย และพริกจินดาซอย คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้พริกน้ำปลาแซ่บๆเอาไว้กินเพิ่มรสความอร่อยให้กับมื้ออาหารแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟไก่กระเทียมคู่กับข้าวสวยร้อนๆและไข่ดาวเยิ้มๆ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูข้าวไก่กระเทียมไข่ดาว ราดพริกน้ำปลาหอมๆ เมนูที่ทำง่ายแถมกินเท่าไหร่ก็ไม่มีเบื่อ สูตรเด็ดแบบนี้เอาไปทำตามกันได้เลยนะ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ